ปัจจุบันจีนมีผู้สูงอายุมากกว่า หกสิบ ปีจำนวน สามร้อยสิบ ล้านคน ซึ่งมีหลายคนปรารถนาที่จะรักษาสถานภาพทางสังคม และแสดงทักษะของตน จึงทำให้มีโครงการรับสมัครผู้สูงอายุที่มีทักษะแบ่งปันความรู้เฉพาะด้าน และเปิดวิชาในห้องเรียนพิเศษสำหรับผู้สูงอายุ เพื่อช่วยเสริมสีสันของชีวิตความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุ เมื่อเร็วๆนี้ หลายองค์กร รวมถึงเว็บไซต์บุคลากรผู้สูงอายุของจีน และสมาคมอุตสาหกรรมดูแลผู้สูงอายุของปักกิ่ง ได้ประกาศโครงการรับสมัครผู้สูงอายุที่เกษียณแล้ว สอนการเขียนพู่กัน ทักษะการดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายและเปิดวิชาในด้านอื่นๆ ภายหลังจีนประกาศโครงการดังกล่าวเพียงสองสัปดาห์ ก็ได้รับใบสมัครจำนวนกว่า หนึ่งพัน ฉบับ และได้ดำเนินการสัมภาษณ์ประมาณ สิบ รอบ งานนี้จัดขึ้นที่เขตเฉาหยางในกรุงปักกิ่ง ผู้สมัครส่วนใหญ่มีอายุระหว่าง ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า ปี